การเดินทางข้ามเวลาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากครับ ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ ขอแค่มีเกมที่คุณชอบ และ สอง คำว่าอีกตาเดียว
Two hours later.
วาร์ปทีละหลายชั่วโมงแบบนี้ เกมเมอร์แบบเราๆก็คงต้องใช้แว่นตาเกมเมอร์ Ophtus Zero ที่ใส่เล่นเกมได้ยาวๆ ขาแว่นบางเฉียบยืดหยุ่น เพราะทำจากวัสดุที่ใช้ทำยานอวกาศ ใส่กับหูฟังแล้วหูไม่เปื่อยครับ และถ้าท่านสั่งซื้อก็อย่าลืมใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท ใน Terrible Tales from Oldtown เนี่ยเราได้เล่าเรื่องราวของพวกคนเถื่อนอย่างชาวดอทราคีที่ดูไร้อารยธรรมในสายตาของชาวเวสเตอรอส เอ่อจริงๆก็ในสายตาคนทั้งโลกแหละครับ แต่ในเวสเตอรอสเองเนี่ยก็ยังมีพวกป่าเถื่อนเป็นของตัวเองเหมือนกัน แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่มาพูดถึงพวกไวลิงที่เหนือผากำแพง แต่เป็นผู้คนในหนึ่งในดินแดนของเจ็ดอาณาจักรนำโดยหนึ่งในมหาตระกูลที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ที่ชายฝั่งของทะเลอัสดงทางทิศตะวันตกของเวสเตอรอสคือที่ตั้งของหมู่เกาะเหล็ก บ้านของเหล่า ironborn หรือชาวเกาะเหล็ก ที่มีชื่อเสียงอันน่ากลัวในฐานะนักปล้นสะดมและโจรสลัดสุดโหด ชาว ironborn เนี่ยแค่ต้นกำเนิดก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ตามคำกล่าวของนักบวชแห่งเทพจมน้ำที่ชื่อว่าซาวรอน เอ่อคนละซาวรอนครับ อันนี้ซาวรอนฉายาลิ้นเกลือสงสัยจะเสพกาชามากเกินไปหน่อย ชาวเกาะเหล็กไม่ได้มาที่เกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จากดินแดนที่ไร้เทพเจ้าที่อยู่อีกฟากหนึ่งของทะเลแคบเหมือนกับพวกเฟิร์สแมนหรือแอนดาล แต่พวกเขามาจากใต้ทะเลนั่นเลยครับ อย่างกับแอตแลนติส จากห้องโถงที่เต็มไปด้วยน้ำของเทพจมน้ำผู้สร้างชาวเกาะเหล็กให้มีรูปลักษณ์เหมือนพระองค์ พร้อมกับมอบสิทธิ์ให้พวกเขาครอบครองผืนน้ำของโลกทั้งใบ แหม่เคลียมแรงใช้ได้เลยครับ ต่อมาในยุค Age of Hero ชาวเกาะเหล็กก็มีราชาผู้ทรงอำนาจ นามว่าราชาสีเทา เพราะว่าเส้นผมและก็ดวงตาของพระองค์นั้นมีสีเทา พระองค์มีภรรยาเป็นเงือก และได้ปกครองหมู่เกาะเหล็กนานถึง หนึ่งพัน ปี วีรกรรมที่เป็นที่เลื่องลือก็ได้แก่การสังหารนาคา มังกรทะเลยักษ์ที่ว่ากันว่ากินวาฬเลไวทันและหมึกยักษ์ kraken เป็นอาหาร แถมพระองค์เนี่ยยังไปกวนตีนเทพแห่งพายุ จนเทพโกรธก็เลยส่งสายฟ้าฟาดลงมาทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก พอราชาสีเทาปกครองมาจนแก่งอมเนี่ยพระองค์ก็สละมงกุฎไม้ลอยน้ำและก็ออกเดินทางลงทะเลไป แต่ปัญหาก็คือพี่แกดันลืมแต่งตั้งรัชทายาทเอาไว้ครับ บุตรชายจำนวนร้อยคนของราชาสีเทาก็เลยตีกันตุบตับจนตายกันไปเกือบหมดเหลืออยู่แค่สิบหกคน พวกเขาก็เลยตกลงแบ่งสรรปันส่วนดินแดนกันปกครอง ซึ่งพวกตระกูลใหญ่ทั้งหมดของเกาะเหล็กเนี่ยเขาก็อ้างว่าตัวเองสืบเชื้อสายมาจากราชาสีเทาและบุตรชายเหล่านี้นี่แหละครับ นั่นคือส่วนของตำนานปรัมปรานะ แต่ตามประวัติศาสตร์ที่ซิตาเดลเขาบันทึกเอาไว้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเกาะเหล็กแต่ละเกาะจะมี king ปกครองอาณาจักรของตัวเองครับ เกาะละสององค์ นั่นก็คือราชาหินที่คอยควบคุมเกาะออกกฎหมายและตัดสินข้อพิพาท ส่วนอีกองค์เขาเรียกว่าราชาเกลือ คนนี้จะคอยดูแลทะเลเมื่อเรือยาวแล่นออกจากเกาะ และเวลาที่ชาวเกาะเหล็กจะเลือกราชาเหนือราชาหรือที่เรียกว่า High King หรือจอมราชา มาปกครองหมู่เกาะเหล็กทั้งมวลบรรดาราชาหินและเกลือรวมถึงพวกกัปตันเรือเนี่ยก็จะมารวมตัวกันเพื่อเลือกตั้งครับในพิธี King's Moot ซึ่งจะแตกต่างจากอาณาจักรอื่นที่สืบทอดบัลลังก์ด้วยชาติกำเนิดและสายเลือด คนที่ชนะการโหวตเนี่ยจะได้นั่งบัลลังก์ศิลาทะเลหรือ Sea Stone Chair เก้าอี้ใหญ่ที่สลักจากหินสีดำวาววับเป็นรูป kraken สยายหนวด ตำนานว่าไว้ว่ามันถูกพบที่เกาะโอวิกโดยคนกลุ่มแรกที่มาถึงหมู่เกาะเหล็ก นั่นก็เป็นตำนานเก่าแก่ที่พูดถึงต้นกำเนิดอันรุ่งโรจน์ของพวก ironborn ล่ะครับแต่นอกเหนือจากตัวพวก ironborn เองแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครสนหรอกครับว่าไอ้โจรสลัดพวกนี้มันจะโผล่มาจากนรกขุมไหน เพราะเรื่องเดียวที่ชาวเวสเตอรอสแคร์ก็คือพวกชาวเกาะเหล็กใช้เวลานับร้อยนับพันปีที่ผ่านมาปล้นฆ่าทำลายบ้านเมืองแถบชายฝั่งเพื่อปล้นสะดม จนกระทั่งถึงสมัยของพระราชาฮาเรนดำแห่งตระกูลฮอเร พวก ironborn ก็ได้ครอบครองอาณาจักรที่ทอดยาวไปทั่วริเวอร์แลนด์ แต่ดันมาถูกทำลายโดยเอกอนผู้พิชิตที่จัดการบาร์บีคิวฮาเรนดำแล้วตั้งตระกูล greyjoy ขึ้นมาปกครองหมู่เกาะเหล็กแทน ตระกูล greyjoy และชาวเกาะเหล็กอาจจะสวามิภักดิ์ต่อบัลลังก์ก็จริงแต่ลึกๆแล้วพวกนี้ก็ปรารถนาที่จะก่อกบฏและพาตัวเองกลับไปสู่วิถีเก่าแห่งการปล้นฆ่าอีกครั้ง ตระกูล greyjoy เขามีคำขวัญประจำตระกูลว่า We do not sow ซึ่งแปลว่าเราไม่หว่านเมล็ด ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรครับเพราะดินที่หมู่เกาะเหล็กนั้นกากสุดๆปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้นแถมลมก็แรงอากาศก็เปียกชื้นและพื้นที่บนเกาะยังเป็นหินซะส่วนใหญ่ หมู่เกาะเหล็กประกอบไปด้วยเกาะใหญ่น้อยหลายสิบเกาะด้วยกันบ้างก็มีคนอยู่บ้างก็เป็นเกาะร้างแต่มีเกาะใหญ่อยู่เจ็ดเกาะครับได้แก่โอวิก เกรทวิก ไพค์ ฮาลอ ซอลคลิฟ แบล็กไทและออกมอน เกาะที่มีประชากรอยู่หนาแน่นที่สุดก็คือเกาะฮาลอครับ ส่วนเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดก็คือเกาะเกรทวิก แต่ต่อให้นับพื้นที่รวมกันทั้งหมดเนี่ยหมู่เกาะเหล็กก็ยังเป็นอาณาจักรที่เล็กที่สุดอยู่ดีครับดินก็กากที่ก็น้อยดังนั้นการเพาะปลูกจึงไม่ work เท่ากับการเลี้ยงแกะการทำประมงหรือไม่ก็การล่าแมวน้ำและสิงโตทะเลที่อยู่ตามโขดหิน มีคำกล่าวในหมู่ชาวเกาะเหล็กว่าดินแดนอันโหดร้ายย่อมให้กำเนิดคนที่โหดเหี้ยม การรบราฆ่าฟันจึงกลายเป็นแก่นวัฒนธรรมของคนพวกนี้ การปล้นฆ่าถูกมองว่าเป็นหนึ่งในอาชีพครับเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นที่มีเกียรติ อีกอาชีพก็คือการประมงครับ แต่ไม่ค่อยมีเกียรติเท่ากับการปล้นเท่าไหร่ เพราะพวกเขาเชื่อว่าเทพจมน้ำสร้างชาว ironborn ขึ้นมาให้ปล้นฆ่าช่วงชิง และฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์กับบทเพลง ด้วยเปลวไฟและเลือด หรือไม่ที่เขาออกปล้นเนี่ยก็อาจจะเพราะอะไรที่มันดูโรแมนติกน้อยกว่านั้น อย่างเพื่อทรัพยากรและอาหาร อะไรที่ไม่มีบนเกาะเนี่ยพวกเขาก็จะต้องออกเดินทางไปหาครับบนชายฝั่งของเวสเตอรอสแทน ตอนแรกที่เขาออกไปนะครับอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกับคนนอกเกาะบ้างแหละ แต่หลังๆมาไม่แลกเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่ายังไงทรัพยากรบนเกาะเหล็กก็ไม่ได้มีมากมายพอจะเอามาแลกเปลี่ยนกับคนบนฝั่งอยู่แล้ว ก็เลยปล้นเอามาดื้อๆซะเลยง่ายกว่า และหากคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการปล้นมากๆ คุณจะถือว่ามีเกียรติและก็ได้รับการยกย่องมากกว่าอาชีพอื่นๆ พวกนักปล้นสะดม เอ็ม วี พี เหล่านี้ถูกเรียกขานว่าหมาป่าแห่งท้องทะเล เพราะพวกนี้ออกล่ากันเป็นกลุ่ม บุกปล้นชิงทรัพย์จากชาวบ้านแถบแนวชายฝั่งในช่วงเช้ามืด พอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยพวกนี้ก็จะลงเรือกลับเกาะกันเป็นที่เรียบร้อย วัฒนธรรมของผู้ชายชาวเกาะเหล็กนั้นยึดโยงอยู่กับการปล้นฆ่ามากซะจนมีกฎเกี่ยวกับการจ่ายด้วยเหล็ก หรือ Paying the Iron Price หมายถึงการเอาดาบหรือขวานที่ทำจากเหล็กไปเฉาะหัวเจ้าทรัพย์ครับ แล้วก็ตบยึดของมาเป็นของตัวเอง การซื้อของด้วยเงินทองนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมากสำหรับพวก ironborn ที่ยึดมั่นในวิถีเก่า ยิ่งพวกเครื่องประดับนี้ไม่ได้เลยครับ ผู้ชายที่เป็นนักรบจะต้องใส่เครื่องประดับที่ตัวเองจ่ายด้วยเหล็กเท่านั้น ส่วนหญิงสาวเนี่ยจะสวมเครื่องประดับที่ซื้อมาด้วยเงินก็ได้ครับไม่เป็นไร เมื่อได้ของกลับไปที่เกาะ พวกนักปล้นสะดมก็จะเอาของไปขายต่อ โดยอ้างว่าพวกตูเนี่ยใช้เหล็กแลกมาแล้วนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ต้องเอาทองคำมาแลกซะดีๆ แต่เวลาออกปล้นพวกนี้ไม่ได้แค่เอาทรัพยากรทองคำหรือว่าอาหารกลับบ้านอย่างเดียวครับ พวกเขายังเอาเชลยมาด้วย เชลยเหล่านี้จำนวนมากจะกลายเป็นแรงงานทาส ซึ่งเอาจริงๆทาสเนี่ยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับของเจ็ดอาณาจักร ในทางทฤษฎีนะ แต่พวก ironborn เขาก็เลี่ยงบาลีด้วยการเรียกคนพวกนี้ว่าทรอลหรือข้ารับใช้ ซึ่งจริงๆมันก็คือทาสนั่นแหละ คนพวกนี้มักจะถูกส่งไปทำงานที่ชาวเกาะเหล็กมองว่าต้อยต่ำ อย่างพวกงานในเหมือง ในไร่ งานเลี้ยงแพะ พวกงานกุลีที่ไม่เหมาะกับคนเหล็กที่เทพจมน้ำสร้างขึ้นเพื่อแย่งชิง แต่คนไหนที่ถูกส่งให้ไปทำงานในเรือกสวนไร่นาเนี่ยถือว่าโชคดีแล้วครับ อย่างน้อยก็โชคดีกว่าคนที่ทำงานในเหมืองมาก เพราะงานในเหมืองเนี่ยคือโคตรอันตราย ผู้คุมก็โหดเหี้ยม อากาศก็ไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพ คนส่วนใหญ่ที่ไปที่นั่นอายุสั้นกันหมดครับ ส่วนใครอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ก็จะถูกส่งไปเป็นพ่อบ้าน ครู อารักษ์ พวกช่างฝีมือต่างๆ ซึ่งก็ล้วนเป็นงานสำหรับพวกเหยในสายตาของชาวเกาะเหล็กอีกนั่นแหละ ยิ่งเป็นคนที่อ่านออกเขียนได้เป็นหนอนตำราเนี่ยจะยิ่งโดนยี้เป็นพิเศษครับ คนส่วนใหญ่บนเกาะเหล็กก็เลยอ่านหนังสือไม่ค่อยจะออกครับ คือเขามีความเชื่อว่าใครที่เก่งตำรามากๆเนี่ยจะโดนมองว่าเป็นพ่อมดหมอผี พอไม่รู้หนังสือ ชาวเกาะเหล็กก็เลยมีความเชื่องมงายต่างๆมากมาย อย่างความเชื่อในตำนานของไอดอลชาว ironborn คนหนึ่ง ที่อยู่ยงคงกระพัน โดนดาบโดนขวานฟัน ดาบขวานเนี่ยถึงกับฉลับจากผิวหนัง หรือไม่ก็แตกละเอียดไปเลย นี่ ironborn หรือว่าไอรอนแมนครับ หรือความเชื่อที่ว่าบนเกาะห่างไกลมีชาวเกาะบางกลุ่มที่เป็นพวกกลายร่างเป็นสัตว์ สามารถกลายร่างเป็นแมวน้ำ วอรัส หรือสารพัดสัตว์ต่างๆได้ หรือที่หนักกว่านั้นก็คือสมสู่กับแมวน้ำ จนลูกที่เกิดออกมากลายเป็นครึ่งคนครึ่งแมวน้ำ แหม่ คิดกันไปได้ อัตราการรู้หนังสือที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ทำให้การบันทึกประวัติศาสตร์ของเกาะเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากมาก แม้ว่าจะมี ironborn หยิบมือหนึ่งที่ถึงขั้นได้เป็น maester แห่งซิตาเดล แต่ไอที่ว่านี่ก็น้อยยิ่งกว่าน้อยแหละครับ เพราะความ anti-intellectual ของคนกลุ่มนี้นี่มันเข้มข้นสุดๆ และต่อให้คุณเอาชุดผ้าไหมมาสวมใส่ให้ชาวเกาะเหล็ก สอนให้เขาอ่านเขียนฝึกมารยาทของอัศวิน บีบให้เขาเข้ารีตศรัทธาแห่งเทพเจ็ดหน้า แต่ถ้าคุณมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขาเนี่ย ทะเลก็จะยังคงสถิตอยู่ในนั้น ทะเลอันเย็นเยียบ ทึมเทา และโหดร้ายไร้ความปราณี อ๋อแล้วแอนนิกลืมบอกไปครับว่านอกจากจะกลายเป็นแรงงานทาสตามเรือกสวนไร่นาแล้ว ถ้าเกิดเชลยที่มาเป็นสาวงามหรือว่าเด็กที่ใกล้แตกเนื้อสาว ส่วนใหญ่ก็มักจะลงเอยด้วยการเป็นหญิงรับใช้ เป็นนางโลม เป็นแม่บ้านที่ทำงานในครัว หรือไม่ก็ตกเป็นเมียของข้ารับใช้คนอื่น และในหมู่คนพวกนี้ คนที่สวยที่สุดและแข็งแรงที่สุดก็จะถูกจับเป็น Salt Wife ของคนที่จับตัวพวกนางมาได้ Salt Wife หรือเมียเกลือเนี่ยแหมแปลเป็นไทยแล้วฟังดูทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้นะ Salt Wife เนี่ยจะต้องเข้าพิธีแต่งงานที่มีนักบวชเทพจมน้ำทำพิธีให้อย่างถูกต้องตามธรรมเนียมครับ ลูกที่เกิดมาจากเมียพวกนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น ironborn ถ้าเกิดเขาโตมาแล้วนับถือเทพจมน้ำนะ ชาว ironborn จะมีเมียเกลือหนึ่งคนหรือว่าหลายคนก็ได้ ใครที่สามารถเลี้ยงเมียเกลือได้เยอะเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการแสดงอำนาจและความมั่งคั่งครับ อารมณ์เสียนะ เมียเกลือเนี่ยมีแต่ผู้หญิงในดินแดนอื่นๆเท่านั้นครับที่เป็นได้ ผู้หญิงชาวเกาะเหล็กเป็นไม่ได้ครับ เพราะพวกนางคู่ควรกับตำแหน่ง Rock Wife หรือเมียหินเท่านั้น เมียหินนี่สามารถมีได้แค่คนเดียวครับ โดยจะเป็นเมียที่สังคมให้การยอมรับอย่างเป็นทางการ อารมณ์เมียหลวงแหละครับ และลูกของเมียหินก็จะได้สิทธิ์ในมรดกที่เหนือกว่าลูกของเมียเกลือด้วย ทีนี้เราจะมาว่ากันเรื่องการต่อสู้ของพวก ironborn กันบ้าง เชื่อไหมครับว่าป่าเถื่อนขนาดนี้เนี่ย แต่พวกชาวเกาะเหล็กเขามีธรรมเนียมที่ห้ามไม่ให้หลั่งเลือดพวกเดียวกันเองนะครับ แต่กฎเนี่ยมีไว้แหก บางครั้งพวกนี้ก็เลยเลี่ยงบาลีโดยการใช้ของแข็งทุบกันให้ช้ำในตาย และกฎก็อาจจะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างเมื่อมีการบูชายัญมนุษย์ให้กับเทพจมน้ำ และมีการละเล่นอีกอย่างที่เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่ชาวเกาะเหล็ก นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าระบำนิ้วครับ วิธีเล่นก็คือจะมีผู้เล่นสองคน ผู้เล่นคนหนึ่งเนี่ยจะขว้างขวานออกไปให้อีกคนหนึ่งรับ ก็ต้องรับไม่ให้พลาดล่ะครับ เพราะถ้าพลาดทีคือนิ้วบิน บางทีก็ไม่ได้เสียแค่นิ้วครับ แต่มือแหกทั้งมือเลย บางคนถึงขั้นเสียชีวิตเพราะติดเชื้อก็มี ในการรบทางทะเล พวก ironborn นี่เป็นศัตรูที่อันตรายมากครับ เนื่องจากพวกนี้ใช้เรือเล็กยาวที่สามารถเดินทางไปมาในแถบชายฝั่ง และล่องขึ้นไปยังแม่น้ำได้อย่างรวดเร็ว แถมยังมีประสบการณ์ในการเดินเรือสูง บวกกับความจริงที่ว่าพวก ironborn จะต่อสู้ด้วยขวานที่เหมาะกับการรบบนเรือแคบๆ และไม่กลัวที่จะสวมชุดเกราะเต็มอัตราศึกในทะเล เนื่องจากการจมน้ำตายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมครับ ก็นะพวกนี้นับถือเทพจมน้ำนะ การตายในทะเลเลยถือเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านไปสู่โลกใหม่ ถ้าว่าถึงจะเทพในแง่ของการเดินเรือแค่ไหน ปกติแล้วพวกนี้ก็มักจะพุ่งเป้าโจมตีเฉพาะหมู่บ้านและก็เมืองทางการค้าที่ไม่ใช่ป้อมปราการ ถ้าต้องรบบนสนามรบจริงๆเนี่ย พวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสต่อกรกับกองทัพขนาดใหญ่ของอาณาจักรอื่นๆได้เลย เนื่องจากพวก ironborn มีจำนวนน้อยกว่า ขาดระเบียบวินัย และก็แทบไม่มีทหารม้าหรือพลธนูเลย ก็พวก ironborn เนี่ยเขาเชื่อนะครับว่าอาวุธระยะไกลอย่างธนูเนี่ยมันไม่แมนครับ เวลาที่ต้องลุยเข้าไปบุกปราสาทเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้พวกอาวุธปิดล้อมอย่าง Siege Tower หรือว่า Trebuchet อะไรทำนองนั้นเลยครับ แถมยังไม่มีการตัดเส้นทางส่งเสบียงของข้าศึก วิธีที่เขาใช้ก็คือ ดาหน้ากันไปเลยครับ ปีนขึ้นไปบนกำแพงหรือว่าบุกเข้าไปทางประตูหน้า แบบลีรอยเจนกิน เรียกได้ว่าพวกออร์คใน Lord of the Ring ยังมีกลยุทธ์มากกว่าอีก และต่อให้พวกนี้ยึดปราสาทได้สำเร็จก็ครอบครองอยู่ได้ไม่นานครับ เพราะพอลอร์ดเจ้าของดินแดนมีเวลาระดมกำลังและยกทัพมา พวกนี้ก็มักจะพ่ายแพ้และโดนขับไล่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนอาณาจักรอื่นคิดยังไงกับพวก ironborn กิจกรรมการออกปล้นของชาวเกาะเหล็กเนี่ยสร้างความหวาดหวั่นให้กับชาวบ้านแถบชายฝั่งของเวสเตอรอสเป็นอย่างมากครับ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ด้วยความที่พวกนี้มาไวไปไวครับจู่ๆก็โผล่มา จนในยุคก่อนเนี่ยพวกชาวบ้านนึกว่าพวกนี้คือปีศาจที่มีคุณไสยมนต์ดำคอยอำพรางตัว พวกชาวเหนือใช้ ironborn เป็น boogeyman เอาไว้หลอกเด็กๆให้กลัว และชาวเวสเตอรอสจำนวนมากก็เรียกชาวเกาะเหล็กแบบเหยียดๆว่าไอ้พวกปลาหมึก โดยอิงจากสัญลักษณ์ kraken ของบ้าน greyjoy ในสายตาของพวกชนชั้นสูงในส่วนอื่นของเวสเตอรอสเนี่ย พวก ironborn เป็นพวกนอกรีตที่น่ารังเกียจ เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวก็จะต่ำพอๆกับพวกคนเถื่อนเหนือผากำแพงหรือไม่ก็พวกดอทราคีแล้วล่ะครับ ความพยายามใดๆก็ตามที่จะรวมพวกนี้เข้ากับสังคมเวสเตอรอสที่เหลือเนี่ยมักจะจบลงด้วยหายนะ เสมอเลยครับ อย่างตอนที่พวกเซปตันพยายามไปตั้งเซปของเทพเจ็ดหน้าบนเกาะเหล็ก ก็อยู่ได้ไม่นานครับ โดนขับไล่ออกมา ผู้วิหารก็โดนเผาทำลายเรียบ ทุกคนก็เลยเลิกพยายามครับ ปล่อยให้พวกหมู่เกาะเหล็กอยู่อย่างโดดเดี่ยวทางการเมืองไปตลอด มีอยู่ช่วงหนึ่งในหนังสือ Fire and Blood เนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตกันไว้ว่า แม้แต่การพาคนเกาะเหล็กมาที่ King's Landing เพื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์ ก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครกล้าคิดครับ ในทางกลับกันชาว ironborn เองก็มองว่าคนบนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเป็นพวกที่กดขี่ครับ คอยกีดกันพวกเขาไม่ให้ปฏิบัติตามวิถีเก่า และก็เรียกอีกฝ่ายว่าพวกกรีนแลนด์ เพราะว่าอาศัยอยู่ในดินแดนที่เขียวขจีและก็สุขสบายกว่าหมู่เกาะเหล็กครับ และก็มองว่าเป็นพวกอ่อนแอปวกเปียก พอดำรงชีวิตด้วยการเกษตรกรรมและการค้า แทนที่จะใช้กำลังแย่งชิงมาแบบแมนๆ แต่พวก ironborn เนี่ยเขาน่าจะลืมไปแล้วครับว่าบางอาณาจักรอย่างแดนเหนือหรือว่าดอนเนี่ยน่าจะมีสภาพอากาศที่เลวร้ายยิ่งกว่าหมู่เกาะเหล็ก และคนที่นั่นก็น่าจะมีชีวิตที่โหดร้ายยิ่งกว่าซะอีก ในเส้นเรื่องปัจจุบันของ Game of Thrones เนี่ยวิถีเก่ากำลังเริ่มเสื่อมถอยแล้วครับ ในหลาย ๆ ด้านเนี่ยชาว ironborn ก็ดูคล้ายคลึงกับพวกไวกิ้งในแถบสแกนดิเนเวีย โดยเป็นนักรบทางทะเลที่บุกตะลุยไปยังดินแดนอื่น แล้วก็มีบ้านเกิดเป็นดินแดนที่มีลมแรงและก็เต็มไปด้วยหิน นับถือศาสนาที่แตกต่างจากคนในแผ่นดินใหญ่ และมีชื่อเสียงในด้านการปล้นสะดมและเผาทำลาย แต่แน่นอนว่าลุงจอร์จอาร์อาร์มาตินเนี่ยไม่ได้แค่ใช้พวกไวกิ้งเป็นข้อมูลอ้างอิงในการสร้าง backstory ให้กับพวก ironborn ครับ แต่ลักษณะหลายส่วนของพวกนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมอื่นด้วย และที่แน่ๆก็คือพวก ironborn เนี่ยประสบความสำเร็จน้อยกว่า และก็ดูยืดหยุ่นน้อยกว่าพวกไวกิ้งเยอะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนเคยศึกษาประวัติศาสตร์ของชาวนอร์สเอ่อหรือไม่ก็ดูซีรีส์ไวกิ้งมาบ้างเนี่ย ท่านก็คงจะรู้นะครับว่าพวกไวกิ้งเนี่ยใช้การปล้นชิงและสงคราม เป็นแค่เครื่องมือในการให้ได้มาซึ่งทรัพยากร และดินแดนในช่วงเริ่มต้น แต่หลังจากนั้นนี่พวกเขาก็พร้อมครับที่จะปรับตัว และก็หันไปทำไร่นาและการค้า ถ้ามันช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่พวก ironborn นี้ไม่ค่อยอยากจะปรับตัวเท่าไหร่ครับ เรียกง่ายๆก็คือดักดานนั่นแหละ จริงๆในประวัติศาสตร์ของพวกนี้เนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ถือว่าเจริญรุ่งเรืองแบบสุดๆ แต่ไม่ค่อย popular ในหมู่ ironborn นัก นั่นก็คือระหว่างการปกครองของตระกูลโฮเร ที่ชาวเกาะเหล็กบางส่วนหันมาเลี้ยงชีพโดยการเป็นกะลาสีเรือและพ่อค้า แทนที่จะปล้นชิงเป็นคนหลักลอยไปเรื่อยๆ แต่แนวคิดใหม่นี้เนี่ยก็ถูกต่อต้านจากความรุนแรงที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรม รวมถึงอำนาจและอิทธิพลของพวกนักบวชเทพจมน้ำ และไอ้พวกสาย hardcore ที่เชื่อในวิถีเก่าแบบสุดลิ่มทิ่มประตู อย่างดาวตัน greyjoy เจ้าของฉายาเรด kraken หรือเบลอน greyjoy ชาวเกาะเหล็กทั้งหมดจึงต้องทนอยู่กับความทุกข์ยากและความพินาศที่มาจากการพยายามนำวิถีเก่ากลับคืนมา ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังคงโหยหาวันที่สามารถปล้นชิงได้อย่างอิสระละครับ แล้วก็มีอำนาจเหนือดินแดนในเวสเตอรอส แต่พวกเขาก็ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าครับในการก่อกบฏ ตราบใดที่ดินแดนบนแผ่นดินใหญ่เนี่ยยังมีปราสาทป้อมปราการ กองเรือและกองทัพขนาดใหญ่ที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายเพื่อปกป้องตัวเอง วันคืนแต่เก่าก่อนที่อาณาจักรอื่นๆยังอ่อนแอและตกเป็นเหยื่อการจู่โจมของ ironborn ได้ง่ายเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ และเนื่องจากพวก ironborn ไม่สามารถสร้างพันธมิตรกับอาณาจักรอื่นได้เลย ก็ไม่มีใครคบนะครับ hardcore เกิน นับวันวิถีเก่าและชาวเกาะเหล็กที่ยึดถือมันก็จะยิ่งก้าวเข้าไปสู่จุดจบมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็คือเรื่องราวจากเวสเตอรอสและเอสอดที่ทำให้โลกแห่งมหาศึกชิงบัลลังก์กลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่น่าอยู่กับรายการ Terrible Tales from Oldtown เรื่องดีๆเราไม่เล่าเรื่องเน่าๆเรารายงาน ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าใครอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแรงสนับสนุนช่อง Fans Faction ท่านก็สามารถสนับสนุนได้ที่ Patreon หรือที่สะดวกกว่านั้นก็คือกด Super Thanks เลี้ยงกาแฟทีมงานได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ สำหรับวันนี้แอดนิกและทีมงานต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน